คิวหรือว่ารถรับจ้างขึ้นดอยนะคะ มันทางมันอันตราย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ จามมาถึงค่ำมาก เมื่อวานก็เหนื่อยมากก็เลยไม่ได้มาขึ้นไลฟ์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสามดวงตานะคะ แล้วก็หกดวงใจนะคะ ในค่ำวันนี้นะคะ เดี๋ยวจามจดไว้ก่อนนะคะ วันนี้วันที่ 14 นะคะ เย็นนี้ได้อะไรทานกันบ้างคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ นะคะ ที่มาให้กำลังใจ แม่โกศลนะคะ พี่ต้นด้วยนะคะ วันนี้พี่ต้นทำงานไหมคะพี่ โอ้ จามไม่รู้นะคะ มันเหมือนเป็นโดนแมงบ้งอะไรไม่รู้นะคะ แล้วมันเหมือนจะแพ้นะคะ ก็เลยกินยาแก้แพ้ไป <laughs> หลับไป พี่สมใจ อ๋อ หายผดผื่นหายยัง หายแล้วค่ะ หายแล้วค่ะพี่ ทายาแล้ว แต่ว่าถ้าไม่รู้นะ เดี๋ยวนั่งแป๊บเดียวมันก็จะแบบคันอีกแบบเนี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นแพ้ ไม่รู้ หรือว่าอาจจะกินอะไรผิดหรือเปล่า แม่โกศล พี่สมใจ สะใภ้เยอรมัน เย็นนี้ได้อะไรทานกันบ้างคะ สะใภ้ FC พ่อสาธร สวัสดีพี่ต้นนะคะ จากพี่สมใจนะคะ FC พ่อสาธร พ่อสาธร เย็นนี้ทำกับข้าวอะไรกันบ้างคะ จามก็มาขึ้นไลฟ์เช้านะคะ เผื่อบางทีมาค่ำไปอะไรแบบเนี้ย เผื่ออาจจะไปบ้านดำ <laughs> แต่ช่วงนี้เหนื่อยมาก รู้สึกมันไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ค่อยได้ไปขายของในบ้านดำเท่าไหร่นะคะ สวัสดีพ่อสาธร ขอบคุณสติกเกอร์จากพ่อสาธรค่ะ ขอบคุณ สวัสดีพี่ต้นนะคะ จากพ่อสาธรนะคะ เดี๋ยวจามใส่ประแจให้พ่อสาธรนะคะ อ๋อ เพิ่งเลิกงาน อ๋อ พี่วรวุฒิ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะพี่ สวัสดีพ่อสาธรจากพี่วรวุฒินะคะ สวัสดีสมใจนะคะ พี่สมใจจากพี่วรวุฒินะคะ ขอบคุณค่ะพี่วรวุฒิ ขอบคุณค่ะพี่ เมื่อกี้ฝน วันนี้ฝนตกนะคะ มันมืดทั้งวันแล้วก็ฝนตก เอ้ย ยังเปียกอยู่นะคะฝน แต่ว่ามันมืด มันมืด มันเริ่มค่ำมาแล้ว เหมือนจะมีแดดออกนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ เพลง สมใจผักดอง พี่สมใจทำผักดองกับน้ำพริกปลาทูน่าค่ะ กำลังทำอาหารเที่ยง อ๋อ เป็นประมาณเที่ยงใช่ไหมคะ โอ้ เวลาห่างกันมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้ 5 โมง 5 โมง 23 นาทีนะคะ บ้านจามที่ฝางนะคะ โอ้ ที่นู่นเพิ่งเที่ยงนะคะ โอ้ย น่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวไว้ไป เอ๊ะ แต่ว่าจามไปอันนั้นนะคะเนี่ย จาม เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวจามไปเติมหลังคาบ้านให้พี่สมใจอีกหนึ่งหลังนะคะพี่ จามเอาบ้านรองไปนะคะ โอ้ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ โอ้โฮ พี่สมใจ เดี๋ยวจามไปคอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะ วันนี้จามก็ไม่ได้ลงอะไร <laughs> ช็อตอะไรก็ไม่ได้ลง โอ้ มันกินยาแก้แพ้ไปแล้วก็นอนหลับ ไว้เดี๋ยวจามเอาบ้านจริงไปอีกหนึ่งหลังนะคะพี่ อันนี้เอาบ้านรองไปก่อน <laughs> แหม จามเอาบ้านรองไปแล้วนะคะ <coughs> วันนี้จามก็ไม่ได้ทำผักอะไรนะคะ แม่ทำแกงผักเขียว ผักเขียว ผัก เขาเรียกว่ายอดฟัก ยอดมะระ ยอดมะระใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะน้องจาม ขอบคุณค่ะพี่สมใจ เดี๋ยวจามไว้ จามเอาบ้านรองไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จามจดไว้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจจามนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสองดวงตานะคะ แล้วก็หกดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ทางนู้นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของอะไรคะ แต่ว่าทางฝางนี่เป็นเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะคะ ทางนี้นะ วันนี้ก็มา